ในเมื่อน้องขอมาผมจัดให้ครับ มีน้องคนหนึ่งครับ เขาเห็นผมใช้ นิ้วโป้ กดยางขนาดเล็กเข้า เขาก็เลยมาคอมเมนต์ประมาณว่าช่วย หรือทำให้ดูหน่อย ยางที่ขอบแข็งๆนะครับ จริงๆแล้วคลิปนั้นผมทำกรณีที่มีน้องๆถามมาว่ามีวิธีใส่ยางในยางเล็กยังไงไม่ให้รั่วครับ ผมก็เลยนำวิธีใช้นิ้วโป้กดเข้าให้ดู คนที่ไม่เข้าใจเนื้อเรื่อง อย่างน้องคนนี้ก็มาคอมเมนต์ให้ผม ทำแบบเส้นใหญ่หรือว่าขอบแข็งๆให้ดูหน่อย เขาเข้าใจว่าผมทำอวดนะครับ ทำอวดว่าสามารถใช้นิ้วโป้กดเข้าได้ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูครับ เป็นยางเส้นใหญ่นะครับ ในขอบ 17 นะครับ เบอร์ 80/90 ขอบ 17 นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน จริงๆแล้วสามารถ ใช้มือกดเข้าได้ทุกเส้นครับ ถ้ายางเขาอยู่ในสภาพที่ยังได้มาตรฐานนะครับ ไม่กรอบไม่แข็งจนเกินไปนะครับ แต่ทำได้แค่เส้นเดียวนะครับ ถ้าทำบ่อยๆทั้งวันก็ไม่ไหวครับ วิธีเอายางเข้า ยางในยางนอกเข้า โดยที่ เราจะต้องใช้ทุกส่วนครับ ใช้การกดนะครับ ถามว่ายากไหมยากครับ เพราะมันหมดแรงครับ ผมจะหมดแรงก่อนหรือเปล่าครับ คือเขาเข้าได้นะครับ น้องคนนั้นอยากดูนะครับ เมื่อน้องอยากดูพี่จัดให้ครับ เป็นไงครับ เป็นยังไงครับ เอาเข้าได้ครับ แต่เหนื่อยมากครับ